ขอต้อนรับน้องๆวงโยธวาธิตจากโรงเรียนวัดราชบพิธค่ะสวัสดีค่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวงโยธวาธิตเนี่ยวงเต็มมันคนเยอะมากถูกปะเราก็ขอตัวแทนมาทั้งหมดหกคนถูกไหมก็บอกว่าหกคนเนี่ยเขาบอกว่าแซ่บแล้วก็เป็นตัวแรงของวงจริงๆชื่ออะไรบ้างนะตัวที่หนึ่ง
ชื่ออัสลีครับเป็น ประธานวงวัดราชบพิธครับ
อัสลีเหรอคะ
ครับ
ม
มห้าครับ
มห้าอัสลีบ้ามห้าไม่ใช่วงเหรอไม่ใช่มหกเหรอ
เป็นมห้าครับคือแบบมห้านี่ยังยังยังไม่แก่ครับถ้ามหกนี่แก่แล้วเพื่อที่จะเตรียมเข้ามหาลัยครับ
ใครแสดงว่าอีนี่มหกมหกใช่ไหมเออแก่จริงค่ะน่าไปแล้วว่าเออนึกว่าจะเป็นอาจารย์นึกว่าเป็นคุณพ่อมา
ดูที่ประสบการณ์ครับผมดูที่ประสบการณ์มากกว่า
ออกสัปดาห์เออจริงจริงจริงคุณต่อไปค่ะ
ชื่อเอ็มครับ
เอ็ม
เป็นรองประธานวงโรงเรียนวัดราชบพิธครับ
จริงก็ม
มห้าครับ
มห้าเหมือนกันวิ่งไม่หล่อชอบไปชื่ออะไรคะ
พี่บอลครับ
บอล
อยู่มหกครับผม
เอามหกอ่ะทำไมมหกไม่ไม่เป็นประธานวงอ่ะ
เป็นเป็นเหมือนที่ปรึกษาของมห้าอีกทีครับ
โอ้สวยว่ะเอออันนี้ค่ะชื่ออะไรคะ
อาร์มครับ
ชื่ออาม
มหกครับ
ตำแหน่ง
ดรัมเมเยอร์ครับ
เอาเดินไม่โอ้ my god นี่ดรัมเมเยอร์เหรอคือตอนแรกคิดว่าดรัมเมเยอร์จะแบบหล่อๆแบบดูดีดูดีกันไม่ใช่ใช่ไหมคนนี้อ่ะ
ไอครับ
ชื่อไอซ์ไอคนนึงชื่ออะไรนะคะ
นาธานครับ
มไหนเอ่ย
มหนึ่งครับ
มหนึ่งพี่มหนึ่งเองเหรอ วงโยเนี้ยมันมีอะไรบ้างคะมันมันคืออะไรวงโยจริงๆแล้วอะ
ก็คือว่า wind band ก็คือว่าจะมี woodwind เครื่อง brass แล้วก็ percussion ครับ
woodwind คือเครื่องเป่า
ครับ
ครับเครื่องเป่าลมไม้ครับพวกแซกคลาริเนตเนี่ยครับ
แซกครับ
อ๋อ
สุด
แต่ brass band จะมีแค่เครื่อง brass กับ percussion ครับ
เครื่อง brass คือยังไงอะ brass band
เครื่อง brass คือพวกทรัมเป็ตอะไรเงี้ยครับ
ทำเป็ด
อ๋อคือมันต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เครื่องบาสที่มันจะเป็นถ้าเราเห็นมันจะเงาเงาครับนั่นเครื่องบาสครับ
อ๋อ มีความรู้ว่ะเออจริงๆเออเข้าใจ
ถ้าเป็นเครื่องไม้พี่ก็จะเห็นแบบอันเล็กๆหน่อยแล้วก็ยาวๆเหมือนขลุ่ยอะไรพวกนี้ครับเครื่องไม้
อ๋ออันนี้คือเสียงอะไรนะ ได้ได้ยินป่ะได้ยินใช่ไหมตึ๊บเนี่ยเออมันคือเสียงอะไรอ่ะ
ครับ metronome ครับ
ฮะ
เป็นเครื่อง
เครื่องเคาะจังหวะครับ
เครื่องขอจังหวะ
นี่คืออะไรอะคะ
เพื่อให้จังหวะแบบเท่ากันทั้งวงครับ
คือมันต้องห้ามพังถูกป่ะนี่คือเครื่องสำคัญมากเขาเรียกเครื่องอะไรนะคะ
อันนี้คือ
metronome ครับ
metronome
metronome อ๋อคือเครื่องเคาะจังหวะอันนี้คืออะไรอะคะเนี่ยที่อยู่ตรงที่ใต้คอเนี่ย
เอาไว้ซ้อม
Coordinate
ครับ
มันคืออะไรคะ
เป็น
โค้ดบอกตำแหน่งของ
เป็นเหมือนรหัสลับครับ
ของ
พี่เห็นแปรขบวนข้างหลังไหมครับ
ลงแปรขบวน
อ่ะ
คือเขาเขาคนเดียวเขาไม่สามารถบอกเอ้ยแต่นาเดินมาตรงนี้จุดหนึ่งทีละคนไม่ได้ครับเขาต้องแยกออกมาเป็นใบให้ดูเองว่าเดินไปเอง
อ๋อคือเหมือนกับเขาเรียกว่าสคริปต์ถูกป่ะในการล็อกให้ทุกคนรู้ไงมันนี่คือสมมติสำคัญมากเขาเรียกว่าเป็นสคริปต์ของเราหรือว่าไง
ครับ
ของของคนแต่ละคน
ถ้าหายนี่วิ่งกันเหงื่อแตก
ขอทำโทษว่ากันเถอะห้ามหายใช่ไหม
วิ่งวิ่งวิ่ง
ห้าสิบห้าเก็บเงินด้วยเหรอ
ใช่ครับ ถ้าถ้าเกิดแจกเนี่ยแจกรอบแรกเนี่ยแจกฟรีครับแต่ถ้าหายเนี่ยวิ่งไปก่อนแล้วก็มาเสียตังค์อีกทีครับ
ทีนี้เราเรียนเราใช่ป่ะราพิษเขาบอกวงโยดังมากอยากรู้ว่าอะไรคือเอกลักษณ์ของวงโยโรงเรียนเราอะ
วงโยเราเราเราเป็น star ของตัวเองครับเราแบบเราเล่นแต่ละปีมาไม่ซ้ำกันครับแล้วคือคนดูเขาก็ชอบติดตามเราเพราะเราไม่เหมือนกันสักปีอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือนกับเรามีเอกลักษณ์เฉพาะที่ตัวของเราเองถูกป่ะ
ครับคือเราเราไม่กอบใครครับเราคิดของเราเอง
ใช่
เขาบอกว่าวงโยเนี่ยดังที่สุดละ ได้รางวัลอะไรมาบ้างอยากรู้
ก็มีที่เราได้มาที่เราภูมิใจสุดนะครับก็เป็นถ้วยพระราชทานประเภทกครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
สองปีซ้อนครับปีห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบกับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับแล้วก็มีไปได้
ครับผม
ไปต่างประเทศครับ
อ่าที่ไหน
ที่มาเลเซียฮะ
ที่ประเทศมาเลเซีย
คือไปทำไมไปโชว์หรือไปแข่ง
เราไปแข่งครับ
ไปแข่ง ได้รางวัลชนะเลิศ
ของของโลกระดับโลกเงี้ยเหรอ
ครับ
เราได้มาเหรอโอ้
ครับ
my god ไม่อยากเชื่อ
แล้วก็ได้รางวัลพิเศษเป็น
จริงป่ะ
percussion ดีเด่น แล้วก็เขาเรียกว่า
คือคือเครื่องตีเครื่องตีดีเด่น
เครื่องตีครับ
แล้วก็
อ๋อเหรอ
วงเราตั้งมาประมาณ ยี่สิบสอง ปีได้แล้วตั้งแต่ปี
ยี่สิบสองปี
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อุ้ย
ก็คือสมัยพี่
ปีเกิดพอดีเลยค่ะ
พี่มหนึ่งดูเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิด
อ๋อ
จริงเหรอคะ
จริงๆแล้วก็แล้วก็แล้วก็ตอนพี่มสี่เนี่ยสองห้าสามแปดเนี่ยก็เริ่มมีการประการประกวดเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็อยากประกวดแล้วก็บอกเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เข้ารอบนะตอนแรกก็ตกรอบแล้วหลังจากนั้นมา
อ่ะ อ่ะ
ก็ได้เหรียญทองตั้งแต่ปีสามเก้าจนถึงปีสี่แปดถึงได้ถ้วยพระราชทานที่เหลือเหรียญทองก็เก็บมาเรื่อยๆ
โอ้โห
แล้วค่อยไปปีห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดอย่างที่น้องเขาบอกไป
ค่ะ
นะแล้วก็ไปได้รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ่ะ
ครับสองปีซ้อนแล้วเราก็เลยไปมาเลเซียปีนั้นเลยไปประกวด
อ่ะ อืม
แล้วหลังจากนั้นก็หายไปปุ๊บเพราะว่าเด็กมันมีการผลัดเปลี่ยนชุดใช่ไหมครับอ่าแล้วก็พี่ก็กลับมาสร้างวงใหม่
อ๋อ
ครับกลับมาสร้างวงใหม่แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะก่อนหน้านี้จะมีการประกวดผ่านมาบ้างแล้วแต่ว่าฝีมือเขาก็ยังแบบว่าค่อยๆไต่ระดับไปแต่เนี้ยจะเป็นการกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อเหมือนจะแบบไป ทำให้ตัวเองกลับขึ้นไปยืนตำแหน่งเดิมไม่ได้
แล้วแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงมาเป็นวงโยคะ
ถ้าเอาของผมนะตอนแรกเนี่ยผมอยู่มหนึ่ง เพื่อนผมชวนผมบอกว่าให้มาตีกลองครับผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรครับผมก็เข้ามาที่วงครับแล้วเขาก็ให้ผมไปซ้อมเดินผมก็ไม่เข้าใจครับ เดินไปเดินมาผมก็เดินมาถึงตรงนี้ครับ
กูไม่เข้าใจมึงละไม่เข้าใจเหมือนกันเออโอเคเราอะบอกได้ไง
คือตอนเด็กๆคือผมเคยเห็นวงโยผมก็เห็นว่าตีกลองมันเท่จังเลยพอเข้ามหนึ่งก็แบบสมัครเข้าวงโยมามาเพื่อตีกลอง เพราะว่ารู้สึกว่ามันเท่แต่ทุกวันนี้เหมือนคิดผิด หนักมาก กลองมันหนักนะ
เราอะเข้ามาได้ไง
ก็ตอนอยู่มต้นครับตอนบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนครับแล้วเลิกเร็วมันไม่มีอะไรทำ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ข้างๆโรงเรียนครับโรงเรียนใกล้บ้านแล้วเลิกเร็วมันก็ไม่มีอะไรทำครับผมก็เฮ้ยทำไมเสียงดังอะไรก็ไปดูมีวงโยเดินกันเต็มเลยครับ
คือรำคาญว่าก็คือรำคาญเสียง
ตอนแรกก็รำคาญครับแต่พอดูก็มีอะไรน่าสนใจครับไม่มีอะไรทำก็ไปดูจนมีเด็กวงเอ้ยนายนายไม่มีอะไรทำนายลองมาเข้าวงโยไหมอะไรอย่างงี้ครับผมก็เออน่าสนใจผมก็เข้ามาครับครับผม
ก็คือ <coughs> มาสมัครครับตัดสินใจสมัครครับแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะรับหรือเปล่าคือตอนแรกเราคิดว่าเขาคงจะแบบว่าเอาคนที่มีความสามารถเท่านั้นแต่ผมเป็นคนที่ไม่มีเลยเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมีแค่ดนตรีไทยนิดๆหน่อยๆครับแต่ก็พี่เขาโทรกลับมา
อุ้ยหล่อว่ะหล่อเลยเราอะ
เอ่อมาชอบตอนมหนึ่งครับเห็นเขารับสมัครก็ลองเปิดใจเข้าไปเล่นดูครับแล้วก็ชอบเลย
อันนี้ตอนนี้อยู่มนะมสามใช่ปะ
มสี่ครับ
มสี่ตกขึ้นไปหล่อพูดเลยคนเนี้ย ถ้าเราอะคะ
ตอนเด็กๆคุณปู่คุณย่าผมพาไปดูพี่ผมไปแข่งแล้วผมเห็นเขาแข่งมันก็เท่ดีได้แชมป์อะไรก็เลยลองเข้ามา เข้ามาก็ก็ดี
ถามตรงเราเข้ามาเนี่ยคิดว่าคิดผิดปะที่เข้ามา
ไม่
เพราะ
เพราะมันสอนอะไรเราหลายๆอย่างการใช้ชีวิตอยู่แบบกับคนหมู่มาก
เขาไม่ได้สอนแค่เรื่องดนตรีครับคือเรามาอยู่ด้วยกันเป็นร้อยคนนี่ครับเราต้องปรับตัวเข้าหากันให้ได้ครับ
การคัดเลือกคนเรารู้ได้ไงครับว่าคนนี้เป็นโอเคคนนี้เหมาะกับการเป่าคนนี้เหมาะกับเหมาะกับเครื่องตีอะไรเงี้ยเรารู้ได้ไงอะ
คือเข้ามาแรกๆครับเราจะให้ให้น้องเลือกก่อนครับว่าเขาอยากเล่นอะไรก็ให้เขาลองเล่นให้เต็มที่ถ้าเกิดเขาได้ก็ให้เขาอยู่ต่อถ้าเกิดเขาไม่ได้ก็ให้เขาย้ายเครื่องให้ไปเครื่องที่เหมาะสมกับ กับเขาครับ
ไม่ได้คือยังไงอะฮะไอ้คือไม่ได้อะ
สมมติแบบน้องเขาไปเครื่องเป่าอย่างเงี้ยครับคือแบบ
ไอ้นะคะ
แล้ว
พัฒนาช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ว่ากันเถอะมันไม่ใช่กับเรา มันไม่ถูกกับเราอย่างเงี้ยหรอก็คือพี่ก็จะดูให้ว่าเออคนนี้เหมาะไม่เหมาะอย่างงี้ใช่ไหม
คือพี่อยากเล่นเครื่องนี้แต่ว่าพี่ไม่เหมาะ ก็คือสำหรับตัวพี่เองเป่าไม่ได้
เราเป่าเขาจะดูรูปปากรูปฟันของเราว่าฟันเราเรียงชิดกันไหมอะไรเงี้ยเหมาะกับสำหรับเครื่องอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วที่มันฟันอย่างงี้ก็คงไม่ค่อยเป่าใช่ป่ะตีกลองใช่ไหมเออคุณหมอ ไอเราทำไมนะ
ตีกลองครับ
ตีกลองอ้าวไม่อ้าวจริงเหรอ
ถ้าผมฟันเหยินครับ
คือเหมือนกับเครื่องแต่ละเครื่องมันก็ใช้กล้ามเนื้อที่เล่นเหมือนกันครับกลองใช้ข้อมืออะไรแล้วเครื่องเป่าก็ใช้ปากใช้ลิ้นอะไร
ตอนแรกนึกว่าขยับไปก็ได้เป็นไงไม่ใช่ใช่ไหมคือต้องดูตอนแรกให้คุณเป็นอะไรก็ได้อย่างรุ่นเป็นถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงมันไม่เหมาะมันไม่รอดแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมอ๋อทีนี้อยากรู้ความยากง่ายของการซ้อมมันคืออะไรอะ
ความคิดครับคิดให้เป็นหนึ่งเดียวคือเหมือนกับว่าทั้งวงมีหนึ่งร้อยคนคิดเหมือนกันร้อยคนนะครับ
โอ้โหหล่ออ่ะตบมือกันปะ มันหล่อว่ะเออขายกันหน้ามากเลยว่ะอ่ะต่อแล้วไงต่อ
แล้วความสามัคคีอะไรเงี้ยครับจะทำให้แบบว่าคิดเหมือนกันได้
เรื่องการซ้อมอ่ะมันยากมันยากทุกอย่างอยู่แล้ว คือว่าต้องเดินด้วยเป่าด้วย อย่างนักแสดงก็ต้องแสดงด้วยต้องหูต้องฟังดนตรีด้วย มือก็ต้องทำหัวก็ต้องคิดตาก็ต้องมองแถว เมื่อกี้เราเห็นใบนั่นใช่ไหม
ใช่
คือมันเป็นมันเป็นโค้ดต้องเดินอย่างเงี้ยคือมันต้องเป๊ะพอไม่เป๊ะปั๊บคนดูหรือกรรมการดูเนี่ยมันเบี้ยวอ่ะ มันก็เป็นคะแนนทั้งนั้น อันเนี้ยยังไม่ยากเท่าการที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วปัญหาเกิด โดยเฉพาะ เด็กเล็กๆเขาไม่เคยมาเจอสภาพอะไรแบบนี้ที่ทำมันก็เกิดความรู้สึกว่า ทำไมมันต้องเหนื่อยทำไมอย่างนี้จังเลยทำไมมันต้องแบบโอ้เออระเบียบเยอะอะไรเงี้ยคือไม่อยากทำแล้วอ่ะคือบอกเลยนะพี่เหมือนเป็นเนอร์เซอรี่ประจำวงที่ต้องคอยให้คำปรึกษาจิตวิทยากับเด็ก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุด
สำหรับพี่ก็ความพร้อมของเด็ก เช่นบางที ตัวเราคนสอนพร้อม แต่ว่าตัวเด็กบางทีเด็กขาด เรื่องคนขาดเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเวลาเราลงไปแข่งเนี่ยเราจะ fix คนไปแล้วว่า สมมติเราใช้คนทั้งหมด แปดสิบ คน ถ้าขาดสักคนหนึ่งเท่ากับว่า เราก็ขาดแขนขา เพราะว่า แปดสิบ คนถือว่าเป็นทีม
ประเด็นคือว่าพอมันขาดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ว่าคนอื่นพอเขากลับมาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ซ้อมอยู่ ทุกคนเนี่ยก็ต้องมานั่งซ้อมให้ใหม่หมด
ในวงเรามีกี่คนนะคะ
วงมีหนึ่งร้อย
ร้อยหกคนครับ
โอ้โหหกคนอยากรู้ว่าเขาทำยังไงให้คนร้อยหกคนมาอยู่ด้วยกันได้อะ มีวิธีการป่ะเหมือนกับมีเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ป่ะ
คือบางทีก็จะมีแบบว่าทำกิจกรรมร่วมกันครับระหว่างพี่กับน้องครับ
เขาบังคับป่ะไม่ได้บังคับถูกป่ะ
ไม่ได้บังคับให้มาอยู่
อ่ะ
ครับแต่
คือมากันเองแล้วก็โอเคเรา
คือเราก็เลยมาอยู่ด้วยกันรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราอยู่ในวงเรามีเป้าหมายครับคือเราจะมีคติวงท่องทุกวันก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยครับคือวินัยหน้าที่ครับสามัคคีมีน้ำใจว่องไวตรงเวลาครับ
นี่คือปรัชญาของวงเราใช่ไหม
ใช่
คืออะไรนะมีวินัย
วินัยหน้าที่สามัคคีมีน้ำใจ
มีน้ำใจ
ว่องไว
ว่องไว
ตรงเวลา
ตรงเวลาโอ้โห
ข้าคือผู้เสียสละ อาร์ บี Band
ไอ้นะข้าคือผู้เสียสละ อาร์ บี Band โอ้ยเท่มากอ่ะอ๋อเขาบอกว่ามันมีมันมีท่าด้วยใช่ไหมท่านี้อ่ะอยากเห็นท่าอ่ะอ่ะ
นอกระเบียบ ขัดฉาก ตบฉาก วินัย หน้าที่ที่ใจว่องไวเวลา ข้าผู้เสียสละ อาร์ บีแบนนอกระเบียบ
ส่วนใหญ่พี่จะเน้นเรื่องแบบว่าเรื่องการทำความดีเรื่องเรื่องความรับผิดชอบอะแล้วก็เรื่องความรักอะพี่จะสอนในเดี๋ยวพวกเนี้ยเขาจะลงแรงในเรื่องว่ารายละเอียดของโชว์รายละเอียดของการแสดงเนี่ยเขาเลย แล้วเขาก็จะไปตบท้ายเกี่ยวกับเรื่องว่าวิธีคิดอะไรเงี้ยเวลาอยู่ด้วยกันมีการกระทบกระทั่งกัน แต่พี่เนี่ยคือต้องจูนทุกคนต้องหากัน แล้วก็เรื่องคุณธรรมนะไม่ได้เรื่องเรียนคุณจะต้องปฏิบัติตัวดีอยู่นะ เรื่องซ้อมคุณต้องทำเต็มที่กับพ่อกับแม่เรื่องสำคัญสุดเลยนี่ชอบพูดมากมาเรื่องห้ามทำบาปเรื่องเนี้ยคือเราเราคิดว่ามันเป็นส่วนที่ว่าไม่ใช่มาซ้อมดนตรีอย่างเดียวอะเออเพราะว่าพี่วาดหวังไว้ว่าอนาคตข้างหน้า เขาได้มีพี่ที่เป็นตำรวจทหารเป็นหมอข้างล่างเขามีน้องเป็นนายทนายความพี่ต้องการตรงนี้มากกว่าการที่จะได้เป็นนักดนตรีอาชีพเพราะนั้นพี่ต้องการสังคมที่มีมากกว่าที่แบบอ่ะการที่อยู่ในห้องเดียวกันก็ได้แค่เพื่อนระดับเดียวกันแต่พอมีรุ่นพี่รุ่นน้องปุ๊บเนี่ยออกไปข้างนอกมันช่วยเหลือกันได้
สร้างสมรรถนะสร้าง
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องสำคัญถูกต้อง
รุ่นน้อง เราไม่ได้เน้นเรื่องการว่าเราไปแข่งแล้วเราต้องได้
ได้ชนะใช่
ใช่
ผมกลับบ้านมาวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลง ชีวิตของชาวบ้านที่เนี่ยดูมีความสุข เราทำก๊าซชีวภาพจากของเสียและมูลสัตว์ เรามีไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ใช้กันเองอย่างทั่วถึง โดยไม่ต้องพึ่งพาจากภายนอก กลับบ้านครั้งนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป
มีพลังงานมีความสุขกระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
คิดว่าสังคมไทยอะให้ความสำคัญต่อการทำกิจกรรมเยอะมากน้อยขนาดไหน
อาจจะส่งเสริมด้านการเรียนมากกว่าการทำกิจกรรมหรือเปล่าครับ
เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับสังคมข้างนอกเขาแข่งกันเรียนอะไรเงี้ยครับเราไม่ไม่มันดูเห็นแก่ตัวเกินไปครับเหมือนกับไม่มีการแชร์กันระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อนในในโรงเรียนแล้วไม่ค่อยมีอะไรครับเหมือนกับเรียนกับบ้านหาพ่อแม่อย่างเงี้ยครับ
ทีนี้เราเราอย่างเงี้ยเราแบ่งเวลากันยังไงในการเรียนกับการทำกิจกรรม
ก็เวลาเรียนก็ฟิกเวลาของเวลาเรียนให้เต็มที่ครับคือเราเราไม่เอาเวลาของกิจกรรมไปทำเวลาเรียนครับคือเวลาว่างจากการเรียนเราก็มาทำกิจกรรม
ของผมเนี่ย สองวันเนี่ยผมจะนอนเก็บแรงไว้ซ้อมวันต่อไปแล้วผมไปอ่านหนังสือวันเดียว
อ๋อดีตลอด แล้วเราอะแบ่งเวลายังไงอยากรู้
มันก็คล้ายๆกันครับแต่ว่าผมเนี่ยถ้าเอาความจริงตามสภาพผมไม่อ่านหนังสือครับแต่ว่าผมแค่ตั้งใจเรียนในห้องเรียนมันก็ดีแล้วครับ
เออก็จริงเนาะ
เพราะว่าผมว่าอาจารย์สอนเนี่ยผมฟังแล้วผมเข้าใจเนี่ย ยังไงผมก็เรียนผ่านนะ
เออจริง
ซ้อมเสร็จก็ทำการบ้านเวลาเราซ้อมเสร็จถึงบ้านก็ทำการบ้านเพื่อพรุ่งนี้ของวันพรุ่งนี้จะได้ไม่เป็นภาระของเราต่อไป
เราอะค่ะ
ของผมง่ายๆครับเรียนก็คือเรียนซ้อมก็คือซ้อม ครับพักก็คือพักแค่นั้นเองครับผมว่าแยกแค่นี้โอเคแล้วครับ
คือรู้เวลาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับรู้เวลา
แล้วก็ทำให้เต็มที่ทำให้สุดว่างั้น
ใช่ครับ
คือกิจกรรมมันเป็นส่วนของเราครับการเรียนเป็นส่วนของแม่เราพ่อของเราอะไรเงี้ยครับคือที่บ้านเขาหวังให้เราอ่ะเรียนแต่เราก็อยากทำกิจกรรมของเราเราก็ต้องเอามาแบ่งให้เข้ากันให้ได้ครับ
อยากให้เล่าอีกหนึ่งประสบการณ์กิจกรรมของเราในการเป็นวงโยเนี่ยมีอะไรบ้างอยากอยากให้เล่าอีกหนึ่ง
บ้าบอ แกล้งกระเทยพี่แกล้งกระเทย
ฮะ
แกล้งกระเทย
แกล้งกระเทย
แกล้งกระเทยครับ
แกล้งน้องในวงอะไรเงี้ยครับ
น้องๆนอนอยู่นี่เอาเข่ากระแทกตูด
ทำไมทำไมอ่ะ
คือเหมือนกับหยอกหยอกล้อน้องเล่นนะครับเป็นคลายเครียดตอนเวลาน้องนอนครับเขาจะมีปากกาเมจิของเขาครับสองสามสี่ครับวาดหน้าน้องครับกลางคืนไม่หลับไม่นอนครับ
เออเป็นบ้านะเป็นบ้า
สักยันต์ครับบ้า
จริงปะแล้วทีนี้เมื่อกี้ได้ข่าวเป็นดรัมเมเยอร์ถูกปะที่เดินผิดยังไงนะยังไงนะให้ฟังได้ปะ
คือทั้งวงต้องดูดรัมเมเยอร์ทั้งวงแต่ว่าเขานำผิด
แล้วเขาทำผิดเหรอ
ทำผิด
ทำทำไมอ่ะ
กลับตัวผิดครับ
แล้ววงไปไงอ่ะ
ก็ต้องตามเขาครับ
ก็ผิดทั้งวงเลยว่างั้น จริงปะเราแก้ยังไงอ่ะ
แต่แต่เพื่อนผมนี่มันเก่งครับคือแบบว่าสามารถทำแบบว่าดึงทุกคนกลับมาเข้าโชว์ได้ตอนประกาศผลเนี่ยคิดว่าไม่ได้เข้ารอบใช่ครับแต่ว่า ได้ได้เข้ารอบมารอบชิงครับเพื่อนผมเนี่ยใส่เต็มที่ไม้กระทาแทบหักนะครับโยกที
ที่มาที่เราได้รับถ้วยพระราชทานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ภาพมันจะวิ่งเข้าหัวเราแบบเหนื่อยเหนื่อยเราจะหายหมดเลยครับเรารู้สึกว่าเราจะยืนยิ้มอยู่ในสนามหญ้านุ่มๆอยู่กับเพื่อนเราทั้งวงอะไรเงี้ยครับ
ถ้าตอนได้นะผมไม่ไม่ไม่ค่อยไม่น้ำตาไหลครับผมจะแค่ปลื้มปลื้มปลื้มใจก็แค่หายเหนื่อยอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าคือเพราะว่าเรื่องที่เราเหนื่อยมาปีหนึ่งสองเกือบปีอย่างเงี้ยครับมันก็กลายเป็นเรื่องหัวร้อนในวันหลังๆเวลาเราได้แชมป์ไปอะไรเงี้ยครับ
มันยากแล้วก็ลำบากอย่างเงี้ยเสียเวลาด้วยอะทำไมอะไรเป็นแรงผลักดันให้เรายังยังซ้อมอยู่อะ
มัน
ความรัก
ฮะมันมันก็เป็นสิ่งที่เราชอบครับสิ่งที่เรารักครับ
ถ้าเรารักในสิ่งที่เราชอบ เหนื่อยทุ่มมันมันก็จะทุ่มเทให้แบบให้เราทำไปได้ให้มันผ่านไปได้
เราลงสนามตั้งแต่แดดออกยันแดดหมดนะครับเราออกมาจากสนามเนี่ยแดดกำลังออกมาพระอาทิตย์ยังขึ้นไม่เต็มนะครับเลิกซ้อมทีหายไปแล้วครับพระอาทิตย์ไปไหนแล้วลงสนามครับซ้อม
พระอาจารย์พระจันทร์เนี่ยมันจะจะเปลี่ยนเป็นพระอาทิตย์อีกทีแล้ว
เราซ้อมตั้งแต่พระอาทิตย์กลายเป็นพระจันทร์นะครับ
แล้วพระจันทร์จะกลายเป็นพระอาทิตย์อีกทีครับ
เราเรารักในสิ่งที่ทำเนี่ยครับ เราทำไปถึงแม้ว่าเหนื่อยขนาดไหนเนี่ย มันก็อดทนได้เงี้ยครับ
มันเป็นสิ่งที่เราแบบเลือกมาแล้วครับคือถ้าคนคนไม่ได้มาเล่นมันจะไม่รู้ครับว่าแบบ มันเป็นยังไงครับ คือมันถึงมันจะเหนื่อยครับแต่พอ เราเลิกซ้อมเรานอนมันก็หายเหนื่อยมันเป็นสิ่งที่เราเรารักเราแบบอยากทำมันให้ดี
เราก็อยากเราก็อยากทำเหมือนที่พี่เราทำครับเดี๋ยวอยากแข่งอยากอะไรเหมือนที่พี่เขาทำได้ครับ
อ่ะเอาหัวหน้าวงอยากรู้
ก็คือว่า รุ่นพี่เขาได้แชมป์อะไรมาใช่ไหมครับ
อ่ะ
การแข่งที่จะถึงผมก็อยากจะได้แชมป์เหมือนที่พี่เขาเคยทำได้
สำหรับพี่แต่ก่อนนี้ถ้าอายุน้อยกว่านี้คาดหวังว่าแข่งทุกครั้งต้องชนะแต่พูดตรงๆคนเราทุกคนประกวดแม้กระทั่งตอนนี้ก็ก็หวังหวังว่าจะกลับไปยืนที่เดิมไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่ได้คือจะมีคิดต่อก็บอกน้องว่าถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะขอให้ซ้อมแบบดีมากขนาดนี้สมมติเราซ้อมกันดีขนาดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันแข่งขอให้ทำได้เหมือนวันซ้อมพออย่าไปคิดถึงวงอื่นอะไรเงี้ยแต่มีข้อแม้ว่าถ้ามีวงที่เขาพยายามมากกว่าเราเราก็ยอมรับผลการตัดสินเขาแค่นั้นเอง
สำหรับพี่คือก่อนที่จะมาเริ่มทำงานนะ ทีมสตาฟก็คือจะตั้งเป้าหมายกันไปแล้วว่าเราทำงานนี้เพื่ออะไร คือสิ่งแรกเลยคือต้องการที่จะให้เด็กพัฒนา แต่เรื่องรองมาก็คือรางวัลต่างๆที่เราจะได้ซึ่งทุกคนทำงานก็ต้องหวังผลรางวัลเลยทำเต็มที่แต่ว่าเมื่อไม่ได้แล้วก็คือถ้าเราทำเต็มที่แล้วพี่เชื่อว่า ทุกอย่างมันก็ happy อยู่แล้วเพราะว่าเราทำเต็มที่ถึงไม่ได้เราก็อาจจะร้องไห้แต่ร้องไห้ด้วยความว่าดีใจที่เราทำเต็มที่มีความปิติ มีความภูมิใจในสิ่งที่เราทำ
เชื่อว่าหลายคนจบไปอยากคงไม่เรียนต่อในสายของ ดนตรีหรือว่าทำงานอนาคตที่เป็นเรื่องของดนตรีถูกปะอยากรู้ว่าตรงเนี้ยให้อะไรบ้างกับการทำกิจกรรมตรงเนี้ย
ให้อะไรบ้างครับก็เหมือนสอนให้เราแบบอยู่กับคนหมู่มากครับเป็นสังคม กลุ่มใหญ่เราให้รู้ว่าเราต้องวางตัวยังไงทำตัวยังไงครับ
ก็เช่นซักผ้ารีดผ้าอย่างเงี้ยเราทำไม่เป็นเรามาอยู่ที่วงเราก็ทำทุกอย่าง
รีดผ้าเองจริงป่ะ
จริงครับ
ซักผ้าเองด้วยเหรอ
ปกติก็ไม่ค่อยจะรีดผ้าเท่าไหร่ครับก็ให้น้องเขารีดให้
ใช้กะเทยอ่ะ
มันจะมีเหมือนกับแผนกแผนกรีดผ้าครับ
อ่ะเราค่ะสุดท้ายแล้วคณะวง
ได้ความสามัคคีครับความอยู่การอยู่เป็นหมู่คณะเนี่ยครับแต่ว่าเราได้ได้รู้ว่าการอยู่เป็นส่วนรวมเนี่ยมันต้องทำตัวยังไงครับวางตัวให้ถูกเนี่ยครับเพราะว่าถ้าสมมติเราออกไปข้างนอกเนี่ย มันก็เวลาเราทำงานหรือทำอะไรเนี่ยเราต้องอยู่กันด้วยกัน มันจะทำให้เราแบบว่าทำงานสำเร็จ ง่ายกว่าคนที่แบบไม่เคยอยู่อะไรเงี้ยครับ
ทีนี้พี่อยากรู้ในเรื่องของความรู้สึกของพี่ต่อน้องๆวงโยที่พี่สอนมากับมือ
เอ่อคือภูมิใจนะจริงๆอ่ะมันมันเกิดจากความภาคภูมิใจว่าเราเป็นศิษย์เก่าราชบพิธเราเรียนที่นี่ใช่ไหมเรารู้ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าน่ะเราทำตรงนี้เราช่วยโรงเรียนตรงนี้ได้วิชาการอาจจะไม่เก่งมากเราเก่งด้วยดนตรีเราก็จับเด็กเอาเวลาว่างเนี่ยเด็กกิจกรรมมันจะมีทั้งดีไม่ดีถูกไหมแล้วเราเอาเข้ามาอยู่รวมกันเนี่ยเราต้องผลักให้มันดีให้ได้อย่างน้อยน่ะเราไม่มีทางรู้ได้ว่าเด็กคนนี้เหรอที่แบบมีปัญหาอย่างเงี้ยแต่กลับกลายเป็นว่าอยู่ในสนามศุภเขาสามารถเอาเขาเล่นดนตรีเก่งอะ อะไรอย่างเงี้ยคือเราดึงด้านอื่นออกมาแล้วระหว่างที่เราดึงเนี่ย เราใช้ช่วงเวลานั้นนะค่อยๆสอนให้เขารู้จักว่าอยู่ในสังคมให้ได้บางบางคนนะมันแรงถึงขนาดที่ว่าอยู่สังคมนอกไม่ได้แต่ในวงรับได้แต่เราต้องสอนเขาว่าแต่ออกจากวงไปแล้วคุณต้องอยู่ในสังคมข้างนอกให้ได้ด้วย แล้วเขาก็ลดความแรงลงเนี้ยแล้วสุดท้ายก็มาขอบคุณเรามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเลยเข้าใจความเป็นครูไงเออว่าครูเขารู้สึกยังไง
พี่โอ
สำหรับพี่ก็คือ เมื่อก่อนพี่ก็เป็นเด็กๆมาพี่ก็อยู่วงเนี้ยมาหกปีตั้งแต่ม หนึ่งยันม หกก็คือมาจากรุ่นแรกก็คือรุ่นแรกก็มาสอนรุ่นเราแต่ตอนนี้เราขึ้นแท่นเป็นแบบว่าคนสอนแทนแล้วเหมือนพี่เขาเป็นที่ปรึกษาไป แล้วเรามามองเด็กรุ่นนี้เราก็มีความรู้สึกว่าคือเราภูมิใจในน้องคือเป็นปีแรกสำหรับเขาแล้วก็เมื่อก่อนเรายังมีรุ่นพี่ที่เคยแข่งแล้วแล้วก็เรามาเสริมมาเสริมแต่ตอนนี้คือน้องทั้งหมดคือเริ่มใหม่ทั้งหมดไม่เคยแข่ง
ตอนพี่
ก็คือเป็นเรื่องยากค่ะ ถ้าช่วงแรกๆอะดุแต่ถ้าเราเข้าใจว่าทำไมพี่เขาถึงทำทุกคนก็จะไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องดุแต่เป็นเรื่องที่ว่าทุกคนต้องทำมันเป็นหน้าที่
ก็ทำเพราะรักเลยบ้างงั้น
ใช่
ใช่เพราะเมื่อเมื่อไม่นานก็ถามเขาบอกว่า รู้สึกยังไงบ้างเขาเริ่มบ่นแล้วเขาเริ่มพูดคำพูดเหมือนที่เราพูดนั่นหมายความว่าเราดีใจแล้วว่าแสดงว่าเขามายืนจุดที่เรายืนเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ดีใจที่ว่าคือในทีมของเราอย่างเงี้ยส่วนมากเลยก็จะเป็นศิษย์เก่าทั้งหมด ซึ่งแบบว่าเป็นพี่น้องกันมาช่วยกันทำซึ่งเราไม่ได้รับค่าตอบแทนอะไรแต่เรามาด้วยใจ บางคนก็บอกว่าเอ้ยมาทำไมทุกวันก็โรงเรียนเราเราก็ต้องมาช่วยคือถ้าเราไม่ช่วยโรงเรียนเราเราจะไปช่วยใคร
สุดท้ายถ้าอยากให้พูดถึงความสำคัญของการทำกิจกรรม
สตาฟ ของพวกผมเนี่ยสอนตลอดว่าให้เราเนี่ยมีความรักความสามัคคีกัน เห็นน้องไม่ไหวช่วยน้องเห็นน้องไม่ได้สอนน้องอะไรเงี้ยครับ
เราต้องแบบ เอาใส่ใจคนอื่นนะใส่ใจน้องในวงใส่อะไรเงี้ยคือเหมือนกับแบบเราออกไปข้างนอกใส่ใจเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยครับ
คือเหมือนกับเราต้องเห็นใจกันและกันด้วยใช่ไหมอ่ะเราอะคะ
เห็นความคิดส่วนรวมอะแบบเราคิดเหมือนกันใช่ไหมครับต้องเห็นส่วนรวมสำคัญกว่าส่วนตัว
ได้ได้เพื่อนได้พี่ได้น้องเพิ่มวงโยเนี่ยทำให้ผมแบบ มีรู้จักคนเพิ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองหาอะไรมาทำก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นวงโยธวาทิตเสมอ กระบี่กระบองอะไรมันจะได้ไม่ต้องหาเวลาว่างไปเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็น ต้องลองเข้ามาดูครับแบบว่า ถ้าไม่ลองจะไม่รู้ครับว่า เหนื่อยแล้วพอไปถึงวันที่ประกาศผลเนี่ยมันชนะเลิศขึ้นมาความรู้สึกนั้นเป็นไง เพราะว่า กว่าที่จะได้ความรู้สึกนั้นมันต้องผ่านอะไรบ้างมันมีองค์ประกอบคือเราต้องรักและถ้าเรามีความรักเนี่ยเราจะทุ่มเทกับมันทุกอย่างจะเหนื่อยจะท้อเราก็สู้ เราต้องผ่านไปได้
ถ้าเกิดเราไม่เข้ามาลองเรามันคนข้างนอกจะไม่รู้ครับว่ามัน มันจริงๆแล้วนะข้างในนะมันอบอุ่นครับแบบอยู่กันเหมือนแบบเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับคือแบบว่าเหมือนแบบพี่ดูแลน้องอะไรครับคือแบบเราอยู่กันแบบครอบครัว
คือมิตรภาพ
ใช่ครับเราอยู่กันแบบครอบครัวมีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับเราก็จะเหมือนแบบ สอนให้เราแบบรู้จักให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่น
ผมของผมนี่คือได้คลายเครียดคลายเครียดเวลาเราเรียนเครียด มาเราได้คลายเครียดเวลาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยครับคือแบบกิจกรรมนี่คือไม่ได้รวมแค่วงโยอย่างเดียวคือแบบกิจกรรมเล่นกีฬาก็เป็นกิจกรรมนะพี่ก็คือคลายเครียดได้อยู่กับคนที่เราแบบว่า อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเพราะว่าน้องๆทุกคนถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยไม่มีกิจกรรมเนี่ยโรงเรียนนั้นเนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่เครียดแล้วโรงเรียนไหนที่กิจกรรมดีเนี่ยโรงเรียนนั้นจะมีความสุขแค่นี้แล้วกันพี่
สำหรับการทำความดีของโฮเองแล้วโฮคิดว่าการทำความดีน่าจะทำความดีต่อส่วนรวมค่ะแต่ว่าก่อนที่จะทำเพื่อส่วนรวมแล้วเราคิดว่าเราต้องทำความดีต่อตนเองก่อนเพราะว่าเมื่อเราเป็นคนดีแล้วเชื่อว่าสังคมก็จะมีความสุขเมื่อทุกคนมีทำความดีทุกคนก็ จะมีความสุขสังคมก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขเหมือนกับกฎระเบียบที่เรามีคติประจำวงที่เราพูดไว้คือวินัยหน้าที่สามัคคีมีน้ำใจว่องไวตรงเวลาค่าคือพวกเสียสละ อาร์ บี Band
ส่วนหลักในการทำความดีนะครับสิ่งที่ยึดถือมาตลอดในการทำงานที่ผมทำที่ผมคิดมาทุกวันนี้ก็คือว่าการที่จะมอบโอกาสโอกาสหนึ่งที่เราได้รับนะครับแล้วก็เอาโอกาสเนี้ยไปสู่รุ่นน้องโดยที่ไม่ต้องให้เขาผ่านเหมือนกับที่เราผ่านชีวิต โดยเหมือนกับเราไปตามทุก step แล้วเมื่อเราให้แล้วเราก็เกิดความรู้สึกว่าน้องได้รับเท่าไหร่เราไม่รู้แหละแต่น้องต้องได้ พอน้องได้ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่ามีการแบ่งปัน แล้วก็ให้ส่งต่อความรู้สึกดีๆเพราะฉะนั้นเหมือนเป็นการทำบุญเป็นการให้ทาน เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าให้วิทยาความรู้ แล้วก็เอ่อให้สิ่งที่ดีในการดำเนินชีวิตกับเขา ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่ใช้ในการดำเนินชีวิตมาตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะกิจกรรมวงโยหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้น ความดีเท่านั้นสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นคือสิ่งที่เราควรจะต้องให้กับเด็กๆ เพราะว่าเมื่อเด็กเป็นคนดี นั่นหมายความว่าอนาคตผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนดีครับ
น้องๆ คนไหนสนใจ อยากแสดงความสามารถผ่านรายการ การ์ดี้ See School หรือร่วมแสดงความคิดเห็น ติชมรายการโดยพิมพ์ เอส เอ็ม เอส แล้วส่งมาที่ สี่หนึ่งสอง สามสองสามสอง ครั้งหน้าการ์ดี้จะพาไปโรงเรียนอะไร ติดตามชมได้ในรายการ การ์ดี้ See School ค่ะ